เปิดดวงคนวันอังคารนะครับแหมเราก็มาดูกันเนาะนะในเรื่องของลักษณะนิสัยนะครับใจคอเป็นอย่างไรนะครับแอบส่องแฟนแอบส่องกิ๊กนะครับเรามาดูกันเนาะว่าคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยบุคลิกลักษณะเป็นอย่างไรนะครับนะตามตำราโบราณเนี่ยเขาบอกงี้นะคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยนะดวงชะตามักจะโลดโผนแหมอยู่เฉยๆเนี่ยมันไม่ได้ชีวิตมันไม่เร้าใจนะครับนะคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยนะมักจะมีประสบการณ์ในชีวิตเนี่ยมากนะแล้วก็ ชอบไม่อยู่นิ่งนะครับนะ ในชีวิตเนี่ยนะมักจะได้เกียรติได้สีได้ยศถาบรรดาศักดิ์ดีไหมล่ะดี เอ้ามาอ้างอิงตำราโบราณอีกเช่นเดิมนะครับเขาบอกว่า คนที่เกิดวันอังคารเนี่ยนะทำนายนิสัยว่าเป็นคนที่มีจิตใจกล้าแข็งนะครับไม่หวาดกลัวไม่เกรงใครนะครับไม่ว่าหน้าอินหน้าผมกูสอยหมดนะเพราะอะไรเพราะว่าเราเป็นคนวันอังคารกูไม่ยอมใครนะจัดได้ว่าเป็นนักสู้นะครับนักรบนะจิตใจนักรบนะถ้าโมโหเนี่ยโมโหร้ายนะควายเคยกูตีตายหมดนะเขาเรียกว่ามีความใจร้อนวู่วามไม่ยอมคนนะครับไม่รู้เป็นจุดดีหรือเปล่านะบางทีมันก็ดีบางทีมันก็ไม่ดีนะครับคนที่เกิดวันนี้นะครับคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยมักชอบมีเรื่องขัดแย้งนะ ไม่รู้มันดีเปล่าวะเนี่ยนะจัดได้ว่าเป็นคนที่ใฝ่การเรียนรู้นอกตำรานะครับเขาเรียกว่าหาความรู้นะนอกมหาลัยนอกโรงเรียนนะครับ คนที่เกิดวันอังคารเนี่ยมักจะมีความมานะบากบั่นสูงนะเป็นคนที่ชอบเสี่ยงชอบอดทนนะครับเขาเรียกว่าจัดได้ว่าอึดนะอึดดีอดทนดีนะครับเป็นคนที่ดื้อดึงนะแต่ก็เชื่อเขาเรียกว่าเชื่อแต่ความคิดตัวเองเป็นใหญ่นะบางอย่างเนี่ยก็ต้องฟังคนอื่นบ้างนะครับคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยมีความดุดันมักจะมีการตัดสินใจที่รวดเร็วเป็นคนที่ตรงบางคนมองว่ามึงเป็นขวานผ่าซากขวานผ่าควายว่ากันอย่างนั้นนะครับจริตมายาไม่เป็นนะ จะเรียกว่าแหมร้อยเล่มเกวียนเนี่ยไม่ค่อยจะมีอะไรที่มันดื้อๆทึงๆเนี่ยนะจัดไปนะครับนะถ้าใครโดนคนวันอังคารบอกรักนี่เชื่อใจมันได้นะครับแต่บางคนมันก็ตอแหลบ้างก็มีกันบ้างนะครับนะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยนะเป็นคนที่ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมนะและมักจะไม่ชอบอยู่นิ่งเฉยจัดได้ว่าเป็นคนที่ขยันบากบั่นนะครับ แต่ก็ชอบงานสบายเอ๊ะมันยังไงวะเนี่ยดูมันย้อนแย้งนะครับอ้าว มาคุยกันต่อนะครับเขาบอกว่า คนที่เกิดวันอังคารเนี่ยนะมักจะถือความคิดของตนเป็นใหญ่นะและเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะจัดได้ว่าสูงยังไม่พอยังเชื่อมั่นในตัวเองอยู่เสมอนะ ก็จัดได้ว่าเป็นข้อเสียที่ทำให้เกิดการที่ว่าทำอะไรเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะผิดพลาดได้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารแล้วก็นะแม้แต่จะเชื่อจะฟังคนอื่นบอกอย่างไรเนี่ยนะ มันบางทีเนี่ยมันก็ ไม่ค่อยสนเท่าไหร่นะแต่บางทีพอมันผ่านเวลามาเนี่ยก็มักจะเอาเขาเรียกว่า แต่พอกลับไปแล้วเนี่ยนะก็จะเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่นะครับเหมือนแบบฟังฟังแม่งไปอย่างนั้นนะครับคนอื่นจะบอกจะพูดจะสอนยังไงเนี่ยก็ฟังฟังแม่งไว้นะแต่บางทีมันก็ย้อนกลับไปด้วยเอาความคิดกูดีกว่าจัดไปนะว่ากันอย่างนั้นนะครับดังนั้นคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยนะต้องการ ก็เรียกว่าต้องแก้การเอาความคิดของเราเป็นใหญ่เพียงฝ่ายเดียวเนี่ย ให้ฟังคนอื่นบ้างนะครับให้สนใจฟังคำสอนหรือคำชี้แนะของคนอื่นบ้างนะครับก็จะเป็นจุดที่ดีสำหรับชีวิตของคนที่เกิดวันอังคารนะครับยังไงเนี่ยนะฟังเอาไว้นะครับบางคนบอกกูไม่เชื่อมึงหรอกมึงพูดมาตั้งเยอะแหมฟังหน่อยนะอาจารย์ก็คนวันอังคารเหมือนกันนะครับเราก็รู้เช่นเห็นชาติซึ่งกันและกันนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เกิดวันอังคารทุกท่านนะให้ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็มีเงินมีทองอย่างที่คุณตั้งใจตั้งหมายไว้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับฟังคลิปครับผม